ใช่ครับพี่หมิ่นเพราะงั้นจริงๆแล้ว ตรรกะผมคิดเอารายได้เป็นหลักเลยนะ ผมคิดเอา profit ผมคิดเอากำไรเป็นหลักเลย ผมไม่ได้โลภ แต่ผมมีครอบครัวต้องดูแล
อืม
ที่ผมออกจากการเป็นผู้บริหารองค์กรมาทำธุรกิจส่วนตัวเพราะว่า ตอนนั้นผมเงินเดือนไม่ถึงแสนเลยแต่คุณพ่อคุณแม่คุณป้า
อืม
ที่ผมรักและเคารพดูแลผมมาท่านเป็นโรคหัวใจมีโรคประจำตัว ค่ายาค่ารักษาพยาบาลต่อเป็นข้าราชการเบิกได้ก็หลายแสนต่อเดือน มันมีความจำเป็นที่ผมต้องออกจากงานประจำที่ผมรัก
อืม ครับ
มันเป็นเส้นทางอสังหา นะครับ เพราะงั้นจริงๆวันนี้เราก็ต้องมองว่า ในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยหุ้นส่วนของผมพันธมิตรธุรกิจของผม ชีวิตเขาดีอยู่ผมปันผลเขาจะดี ก็ต้องมาวิบากกรรมกับผมด้วยเหมือนกันถูกไหมครับเพราะเรามีคอนโดเยอะ หุ้นส่วนก็ลำบากไปด้วย เราต้องมองแล้วว่า
ครับ
ธุรกิจตัวใหม่ที่เราอายุเรามากขึ้นวันนี้ผม44 45นะ อีก15ปีผม60แล้ว
อืม โอ้จริงๆนึกว่าพี่มนต์ประมาณ18ไม่ใช่
ผมเจอ อันนี้โกหกตอแหล
เราเล่นเราเล่น18สองรอบแล้วกัน
ดังนั้นผมต้องดูว่าผมเหลือเวลาอีกจริงๆผมไม่คิดเกษียณตัวเองหรอกเพราะว่าผมสนุกกับการทำงาน
อ่า
และได้ จริงๆที่ผมทำธุรกิจท่องเที่ยวเพราะผมรู้สึกว่า เงินที่ผมให้ไป ทำให้ แม่บ้าน คนซักผ้ารปภ. คนขายของชาวประมงแล้วก็มันเกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนในพัทยาปีนึงเป็นร้อยล้านอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่าผมสร้างรายได้ร้อยล้านแต่ว่าเขามาเที่ยวกับผมเขาไปซื้อของตรงนี้เขาไปล่องเรือท่องเที่ยวเนี่ยมันเกิดเงินหมุนกันเองในชุมชนนึกออกไหม
ใช่ใช่
แล้วเวลาผมจัด
มันเกิดเรียกน้ำวนนะที่ใหญ่มาก
ใช่มันเป็น impact ต่อแล้วเวลาเราจัดเลี้ยงปีใหม่เงี้ยโอ้โห แค่แม่บ้านที่ทำงานกับผมน้องๆ reception นะครับยังไม่รวมทีมซักผ้า maintenance อะไรเงี้ยถ้าจัดปีใหม่จริงเฉพาะ unit เล็กๆของผม40 unit เนี่ยก็ปาเข้าไป 50-60 คนแล้ว เฮ้ยมัน distribute เงินเข้าไป
ใช่
60 ครอบครัว แล้วมันรู้สึกว่าการเป็นผู้ประกอบการ entrepreneur หรือว่าเจ้าของกิจการเนี่ยมันก็มีความทุกข์นะ
อ่า
แต่ก่อนผมเกลียดมากเลยพวกแบบว่าก็เลิกไม่ได้เพราะลูกน้องอะไรเงี้ยแม่งพวกพูดเอาหล่ออะไรเงี้ย ด่าเขาวันนี้มาเนี่ย
ครับ
ก็นึกว่าเอ๊ะกูไม่เลิกก็โทรไปหาพี่คนหนึ่งเอาพี่คนนี้คิดเหมือนกูเลยมันจะมีคนคิดแบบนี้จริงๆที่ว่ามันเลิกไม่ได้เพราะว่าถ้าเราหยุดคนเหล่านี้จะลำบากขนาดไหน เราก็เป็นจิ๊กซอว์ในการทำให้ประเทศมันเติบโตแล้ววันนี้
ใช่ อืม
เราก็มองว่ากูจะคิดแค่นี้ไม่ได้แล้วกูต้องคิด ในวัย60กูจะทำอะไรวะจะไปทำอสังหา
ใช่
แข่งกับเด็กๆที่เขามีความพร้อมของรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วก็ผมเริ่มต้นทำอสังหาอายุ39เด็กรุ่นน้องแต่นี่บางคนอายุ24 25ก็เริ่มแล้วอะ
อืม
connection เครือข่ายหรือความสามารถเราก็ สู้เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้เราก็มองว่างั้นเราจะทำอะไรได้เด็กรุ่นใหม่เขาก็แน่นอนปัจจุบันเขาลงทุนในคริปโต เขาลงทุนในธุรกิจอะไรก็ได้ที่มันได้เงินเร็ว
ครับ
ดังนั้นอย่างธุรกิจอสังหาก็ได้เงินเร็ว ธุรกิจเทรดคริปโตได้เงินโคตรเร็วเลยแต่ธุรกิจเกษตร ไม่ใช่พืชผัก แต่เป็นธุรกิจระยะ5ปี6ปีถึงจะได้เงินอย่างเงี้ย คนทำยังไม่เยอะหรอก ดังนั้นมันก็เป็นโอกาสสำหรับคนวัย45อย่างผมและ partner และหุ้นส่วนที่จะทำ
ครับ อืม ก็เรียกได้ว่า เอาที่เหมาะกับเราแล้วกันก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่านักรบเลยนะที่แบบ หาเงินเลี้ยงเด็กของจริงใช่ไหมพี่หาเงินเลี้ยงเด็ก <laughs> เด็กๆในสังกัด
ได้เลี้ยงเป็น10ครอบครัวเลยนะจะบอก
คือแม่บ้านนี่แซวเล่นแซวเล่นแม่บ้านนะฮะ ไม่ใช่เด็กๆพี่บอลที่มีจริงๆไม่ใช่
<laughs>
เราเล่นเราเล่นคือเด็กๆที่พี่บอลเป็นพนักงานนะครับเป็นรปภนะเป็นโอ้โหหลายๆคนที่บอลดูแลอยู่ที่ community ของพี่บอลที่พัทยานั่นเอง ใช่ไหมครับพี่บอล
ใช่ครับ
ทีนี้นะครับโอ้โหเวลาล่วงเลยมาพอดีเหมาะเจาะเลย keyword นะครับ ในวันนี้เลยนะครับที่พี่บอลเนี่ย จากสายอสังหาเนี่ยทำไมมาเริ่มทำเกษตร key message ในวันนี้นะครับขอถามหน่อยว่าคืออะไรครับพี่
คือจริงๆแล้วมันก็เริ่มจากว่าเราเจอวิกฤตนะครับผม แล้วเราก็สูญเสียเงินไป ต้องบอกว่าไม่ได้เสียหลักล้านเราสูญเสียเงินไปหลายสิบล้านในช่วง ตั้งแต่โควิดในที่ผ่านมาเรียกว่าแทบจะล้มละลายเลย
ครับ
งั้นเราก็เหลือเงินอยู่จำกัดจำเขี่ยเนาะ คือถ้าเราไม่มีศีลธรรมในใจเนี่ยเราก็อ้างโควิดแล้วเราก็ยุติทุกอย่างไม่มีไม่หนีไม่จ่ายก็ได้ แต่เรารู้สึกเป็นปมในใจว่า เราเดือดร้อนเขาก็เดือดร้อน
ครับ
เขาไว้ใจเขาถึงมาหาเราโดยไม่มีเงื่อนไขวันนี้เราจะอ้างโควิดแล้วก็ยุติไปเฉยมันก็ทำได้แต่มันกัดกินในใจผม ผมไม่ได้มีความสุขในการรอดคนเดียวแล้วคนอื่นตายหาหมด ขออภัยที่พูด
ต้องเปลี่ยนใหม่นะไม่ใช่ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายต้องเป็นไม่หนีไม่มีไม่หนีแต่รับผิดชอบ
ใช่
ถูกไหม
งั้นเราแค่แบบว่าเราแค่ขอเวลาเรานิดนึงนะครับเดี๋ยวภายในเวลาไม่กี่ปีเราคืนเงินทุกคนหมดให้เวลาเรานิดนึงนะครับผมเพราะว่า ผมต้องบอกว่าผมไม่ได้ให้ความสุขของตัวเองลูกเมียและครอบครัวมาหลายปีมาก จนกระทั่งวันแล้วว่ามีเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยมึงต้องให้กับครอบครัวและลูกเมียบ้างไม่งั้นมึงจะไม่มีแรงมีชีวิตต่อนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนท่านนั้นที่ให้โอกาสรุ่นพี่ที่ให้คำแนะนำมาด้วยนะครับ
ครับ
แต่วันนี้สิ่งที่ผมเห็นแล้วคือว่า ประเทศไทยอ่ะ ที่ชื่อว่าสุวรรณภูมิเนี่ย เราไม่ได้ตั้งชื่อเองนะ
ครับ
คำว่าสุวรรณภูมิเนี่ย คืออาณาจักรที่อยู่รอบๆบ้านเราเนี่ย ขนานนามให้
ขนานนามให้
เพราะว่า ดินน้ำอากาศปลูกอะไรขึ้นมาก็แม่งรสชาติดี เป็นที่ต้องการของในอาเซียนในเอเชียเนี่ยเขาต้องการประเทศไทยมากนะ
อืม
ประเทศไทยมันเป็นทางผ่านของ ดินที่ดีแร่ธาตุที่ดี น้ำที่ดี เอาสังเกตง่ายๆว่าคนไทยเนี่ยผลผลิตแม่งตกต่ำเพราะอะไรปลูกเหี้ยอะไรลงไปในดินเนี่ยมันก็แม่งเติบโตจนล้นตลาดนึกออกปะ
นั่นเลยพี่
นั่นคือ
จริง
เราอยู่ในประเทศที่ เอาง่ายๆบ้านที่ผมอยู่ในบ้านจัดสรรเนี่ยผมกินขนุนแล้วผมบ้วนแม่ขนุน ตกไปข้างบ้านมันยังงอกต้น5 เมตรเลย
ขึ้นมาเลยใช่ไหมพี่
สละก็ขึ้นขนุนก็ขึ้นมะม่วงมะละกอขึ้นหมดเลยนี่ขนาดดินลูกรังนะเนี่ยไหมไม่ยังขึ้นขนาดนี้เลยแต่จริงๆเราอ่อนแอในเรื่องของการขายสินค้าการสร้าง
ครับ
value ของตัวเองนะครับผม
อืมอืม
เพราะงั้นจริงๆตรงเนี้ย ทุเรียนไม่ได้เป็นพืช ที่ผมตั้งใจจะปลูก อย่างเดียว ผมยังมีไม้มีค่าไม้มรดกนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้ปลูกไม้มีค่าไม้มรดกเหมือนอย่างคนอื่นที่ปลูกสัก20 ปีต้นละ 20,000 บาท ผมอาจจะไม่ได้ปลูกไม้ ไม้อะไรนะไม้พยุง 30-40 ปีแต่ผมอาจจะปลูกไม้ตัวอื่นกระถินเทพาเพื่อเป็นไม้เฟอร์นิเจอร์ในประเทศเมืองหนาว หรือ ไม้อย่าง ต้นจำปาซึ่งเอาไปทำโลงนะครับ
อืม
อายุ25 ปีต้นละ 100,000 อะไรเงี้ยนะครับผม
อืมมีหลายอันนะอันนี้แค่
ซึ่ง
channel เดียวนะครับทุเรียนเนี่ยนี่มีไม้อะไรเต็มไปหมดเลยด้วยนะครับ
ทุเรียนเป็นพืชที่สร้างความยั่งยืนได้เงินในปีที่5 6 7ไปถึงอายุ40วันหนึ่งอีก40ปีจากนี้ผมอายุ95เนี่ย แค่เดินเดินก็คงจะดีใจแล้วไม่ต้องคิดเรื่องอื่น นะเพราะงั้นน่ะ ในวันที่ผมอายุ95ให้ทุเรียนของผมที่ผมตั้งเป็นองค์กรขึ้นมาเนี่ย มันยังหล่อเลี้ยงลูกชายผมซึ่งตอนลูกชายผมอายุ50แล้ว ผมมีหลานแล้วถูกป่ะ แล้ว ถ้าคุณมีทุเรียน ที่คุณควบคุมคุณภาพผมใช้คำว่าทุเรียนมาตรฐาน standard คุณมี volume มากพอเนี่ย คุณใช้ตัวเองเป็นล้งทุเรียนในการรวบรวมผลผลิตไปขายต่อคุณก็มีรายได้สองทางจากการเป็นผู้ปลูกทุเรียนจากการเป็นล้งทุเรียน
อืม
แต่ผมเองก็จะไม่ได้หยุดแค่การปลูกทุเรียนในระดับมาตรฐานหรอก แต่เมื่อคนของผมครอบครัวของผมเนี่ยปลูกทุเรียนที่เป็น standard ได้แล้วผมก็จะกันพื้นที่ส่วนหนึ่ง พื้นที่แปลงใหม่นะครับปลูกทุเรียนที่ควบคุมสารเคมี นะครับก็ได้ราคาที่สูงขึ้นมาต่อไร่ที่สูงกว่า ถึงจุดหนึ่งผมก็จะซื้อที่ดินแปลงใหม่ซึ่งปลูกทุเรียนออร์แกนิกเลย
อืม
งั้นเราก็จะกลายเป็นผู้ผลิตทุเรียนที่มีทุเรียน3ระดับทุเรียนมาตรฐาน ทุเรียนควบคุมสารเคมีและทุเรียนออร์แกนิกจริงๆเลย3 เลเวล
อืม เรียนออร์แกนิกน่าสนใจนะพี่
ใช่เพราะงั้นแหละ
ครับ
วันนั้นเองเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นผู้ควบคุมตลาดโดยการที่เราเลือกเลยว่าใครจะซื้อทุเรียนจากผมผมขอเลือกผู้ซื้อ เราสามารถใช้แพลตฟอร์มต่างๆทั้ง TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่า partner ผมก็พูดภาษาจีนได้หลายคนมีลูกเรียนในเมืองจีนเราก็สามารถบินไปจีนแล้วบอกว่าเราเป็นใคร
อืม
เรามีสินค้ามาเสนอคุณ ถ้าคุณควบคุมผลผลิตที่ดีได้ ทุเรียนอ่ะ ผมไม่กล้ากินทุเรียนนะลูกหนึ่งก็แม่งปาไป400กว่าบาททุเรียนดีๆไม่
500 อ่ะพี่ผมจำได้ทุเรียนลูกหนึ่ง500นะครับท่านผู้ชม
ลง กินไม่ลงนะนี่ที่ทุเรียนตกเกรดในประเทศไทยนะแล้วทุเรียนที่ต่างประเทศมันลูกละกี่พันบาท
ใช่ใช่ ผมซื้อให้คนอื่นแต่ผมไม่กล้ากิน
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ขายของราคาถูกแต่เราขายของราคาแพงให้คนมีเงิน
อืม
คนจีนน่ะ กี่พันล้านคนครับผมครับ
โอ้โหเยอะมากพี่
คนจีน 1,300 ล้านคนคุณคิดว่าคนจีนที่มีรายได้เกิน 100,000 บาทต่อเดือนมีกี่คนครับ
อืม
มีเป็นหลักหลายสิบล้านนะครับผมเนาะเพราะงั้นน่ะ
จะเยอะน่าจะเยอะ
ใช่เพราะงั้นน่ะ ชนชั้นกลางของประเทศจีนแทบจะมากกว่าพลเมืองในประเทศไทยนึกออกปะ คนชนชั้นรวยก็มีเยอะเพราะงั้นจริงๆแล้วผมตีโจทย์ธุรกิจก่อนผมถึงเลือกวิถีเกษตรนะครับผมอาจจะไม่เหมือนคนทั่วไปคนทั่วไปอาจจะเลือกความชอบนะครับผมแต่จริงๆผมเลือกเพราะว่ามันสามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ในการดูแลของ
ครับ อืม อ่า
คนใกล้ชิดผู้ติดตามครอบครัวได้ และอย่างหนึ่ง
ครับ
สิ่งที่ผมมีคือผมมีความ สุขมีความสนุกที่อยู่กับ เกษตร
ครับ อ่า
โคกหนองนาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ผมจะทำ
ที่เมื่อกี้พี่แดงบอกนะครับ
ใช่แต่ว่าผมอาจจะ
โอ้นี่ดู แล้วเหลือเขาเรียกว่าเหมือนมีหลายหลายเขาเรียกหลายทางเลยนะเป็น key message ในวันนี้เลยนะเดี๋ยวพี่บอลเฉลยตอนหลัง นะครับ
ก็จริงๆผมว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้อง มาคุยกัน EP หลังๆก็ได้ให้คนอื่นมาคุยบ้างเพราะว่า พอคุณถึงจุดหนึ่งอ่ะคุณเป็นนักลงทุน คุณเป็นผู้ประกอบการคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะคุณจะต้องมีของสะสม คุณต้องมีของเล่น
อ่า ใช่ใช่
อย่างของเล่นเนี่ยจริงๆของนักลงทุนหรือคนรวยเนี่ย
บางคนก็เป็นรถสปอร์ตใช่ไหมบางคนก็เป็นนาฬิกาใช่ไหมฮะ
ที่ทำไมคุณ ต้อง คุณต้องสะสมนาฬิกาคุณต้องสะสมรถสปอร์ตคุณต้องสะสมปืนอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆมันก็เรียบง่ายคือถ้าไม่มีของสะสมพวกนี้แม่งมันฟุ้งซ่านบ้า สติแตก
ใช่
แต่พอมันมีอย่างเงี้ยอย่างสะสมนาฬิกา Omega Speedmaster ก็เรือนละ200,000 กว่าแล้วมือสอง
ครับครับ
Rolex บางรุ่นล้านกว่าบาทแล้ว
อืม
รถสปอร์ต ไม่ต้องพูดถึง Lamborghini หรือว่า Ferrari นะคันละ 20-30 ล้านเอาแค่รถสปอร์ต
ครับ ยาวเลย
Toyota MR2 หรือ Celica คันละประมาณล้านต้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็สนุกนะวันหนึ่งถ้าคุณ
อืม
เปลี่ยนของสะสมจากนาฬิการถสปอร์ตหรือปืนอย่างเงี้ย ก็บอกแล้วก็แสนกว่าบาทแล้วเปลี่ยนมาเป็นเฮ้ยกูสะสมรถแทรกเตอร์เว้ยเฮีย
ครับ เฮ้ยเป็นไปได้นะพี่ เพราะผมคิดอยู่นะผมคิดอยู่นะว่าผมจะอยากจะซื้อเลยนะผมจะซื้อรถตักดินอ่ะ
ผมนี่ชอบรถยนต์นะ ผมเนี่ย ถ้าผมมีธุรกิจหลักร้อยไร่หลักพันไร่เนี่ย
<laughs> ครับครับ
ผมต้องใช้โน้ตฮาวผมต้องมีรถสำหรับพ่นฮอร์โมนพ่นน้ำยา พ่นยาฆ่าแมลงถูกไหม
อ่า ครับครับ
เช่าเขาก็ได้ช่วงแรกแต่สุดท้ายก็ต้องซื้อเป็น asset ถูกป่ะ
ใช่
ผู้ชายมันมีความสะสมเครื่องจักรอุปกรณ์อยู่แล้วแทนที่กูจะไปซื้อ
อืม
รถป้ายแดงก็กูมาซื้อรถแทรกเตอร์กูมาซื้อรถขุดดิน
ไม่เป็นไร ก็แล้วแต่ใช่ไหมว่าเราอยากจะสะสมอะไรถูกไหมครับ
คนหลายคนชอบเล่นเกมออนไลน์เกมบนมือถือเล่นกันจังอะไอ้ farming อะไรเงี้ยแต่ผมไม่เล่นเกมบนมือถือ
ครับ
ผมสร้างสวนผมจริงๆเลย ผมใช้ 5G ในการวัดที่ดินของผม ผมใช้
ครับ
5G ในการสั่งเปิดปิดน้ำระบบชลประทานของผม ผมใช้โดรนในการขึ้นบินเพื่อวัดความชื้น ในแสงแดด ผมมีเซ็นเซอร์ในดินเพื่อวัดความชื้นในดิน ผมทำเป็น
นี่ความฝันเดียวกับพี่ต่ายเลยนะครับก็จะได้อยู่กับธรรมชาตินะฮะ อ่า
อันเนี้ยก็คือเราบอกว่าถ้าเราทำบ้านขายกันได้เนี่ยนะครับผม เรา จริงๆแหละพี่มินน่าจะรู้ในการทำให้ลูกค้ากู้ซื้อบ้านได้หลังนึงมันเหนื่อยไหมถามเหนื่อยปะ
โหก็ใช้เวลาครับ
ไปเจอเคสหนักๆแม่งกินสมอง
ต้อง rebound ถ้าเป็นบาสเกตบอลก็ rebound แล้ว rebound อีกนะครับ ลูกลงมาก็ชูตใหม่ใช่ไหมฮะ จริงไหมพี่
บางทีหมดสัญญาโดนยึดบ้านก็มีผมก็เคยนะ
ผมก็เคยมีประสบการณ์มาทุกท่าเลยดีกว่าเรามาแบ่งปันกันเพราะผมคิดว่า มันจะไม่ค่อยมีคนมาบอกหรอกว่าเฮ้ยโหฉัน flip บ้านมาแล้วฉันล้มเหลวผมนี่แหละผมเคยล้มเหลวมาแล้วนะครับเราเอาความล้มเหลวมาแชร์กันเพื่อเอาสิ่งนั้นมาเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาแล้วไปต่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นดีกว่า ใช่ไหมพี่
ก็นี่ก็เป็นหนึ่งในที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่า
อืม
มันบางคนอาจจะบอกว่าเป็นทางเลือกใหม่หรือว่าถ้าบางคนอาจจะพูดว่ายุคสมัยเนี้ยใครไม่ลงทุนคริปโตเป็นคนที่ตกสมัย ตอนแรกผมเถียงนะ แต่วันที่ SCBX แม่งซื้อ Bitkub อันนี้ผมคิดใหม่เลย <laughs> ผมก็เริ่มสนใจคริปโตขึ้นมาทันที
ครับ
มันก็จะเป็นอีก asset หนึ่งที่ผมจะไปลงทุนแต่วันเนี้ย ผมมองว่า เกษตรไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิด เกษตรไม่ได้เป็นอาชีพที่สำหรับคนที่ไม่มีทางไปนะครับผม แต่คุณต้องมองให้ขาดนะครับ อย่างผมบอกเลยว่า ไอ้ไม้บอนไม้ด่างอะไรเงี้ยแม่งเอาตรงแม่งไร้สาระ
ครับ
บางคนอาจจะไม่ชอบนะที่ผมพูดแบบนี้อะไรเงี้ย มันเป็นการปั่นกระแสที่ง่ายมากเลย แค่เอาเงิน 10ล้านมาวาง
ต้นละเป็นล้านเลยนะ อ่า
ไอ้เหี้ยใครก็ได้พี่มินผมยืมตังค์10 ล้านให้ดอกเบี้ย50,000ยืมแป๊บนึงถ่ายรูปแม่งได้แล้ว
อืม ไปละ
แล้วก็จริงใช่ป่ะไม้พวกนี้แม่งไม่ได้เกิดในประเทศไทย เป็นตู้คอนเทนเนอร์มาจากประเทศจีน
อืม
ต้นทุนต้นละ200 บาท แม่งขายต้นละพันอย่างเงี้ยยังไงก็กำไรนึกออกป่ะ
อืม
แล้ววันหนึ่งคำถามคือ
ครับ
พอมันโรยลา มันก็ขึ้นข้างถนนนึกออกป่ะ
อืม
อันนี้คือผมก็บอกว่าขอโทษนะที่พูดและกระแทกใจ
ใช่
คนรักต้นไม้หลายท่านอะไรเงี้ย แต่ผมพ้นจุดที่แบบโลกสวยลาเวนเดอร์เว้ยกูซื้อคอนโดใจกลางกรุงเทพพัทยากูต้องมีกำไรเดือนละเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ผมเลยโลกสวยไปแล้ว ตอนนี้ผมมองในเรื่องของโลกความเป็นจริงขออนุญาต
มันแบบ โลกความเป็นจริงโอ้โหนี่เลยนะครับใช่เลยนะครับ ก็เมื่อกี้พี่บอลเฉลย message มาแล้วด้วยว่า message ในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของ ทางเลือกนั่นเองใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ละกันนะครับ ผมคิดว่านะครับการที่เรา มีอาจารย์ผมคนหนึ่งนะครับเขาเล่าเรื่องการที่เราแบบกระจายไข่ไว้หลายตะกร้านะครับคุณจะลงทุนคริปโต คุณจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์คุณจะลงทุนหุ้นคุณจะลงทุนในทองคุณจะลงทุนในนาฬิกาคุณจะลงทุนในรถสปอร์ตไม่ได้ผิดเลยนะครับแต่ว่าทุกๆอย่างเนี่ยอยู่ที่ทางเลือกนะครับที่คุณตัดสินใจเลือกนะครับ ลงทุนทางไหน นะครับถ้าเกิดว่ามี channel หนึ่งแล้วนะครับพอมีเวลาเหลือเอาเวลาที่เหลือไปใช้สมองคิดนะครับหาทางกระจายไข่ไว้หลายตะกร้าก็คือไปหา channel ที่2 channel ที่3 channel ที่3 channel ที่4 channel ที่5นะครับแล้วก็ให้มันทำเงินโดยที่เราเอาตัวเองออกมาจากระบบนะครับแล้วก็เอาเวลาไปอยู่กับครอบครัวนะครับแล้วใช้ชีวิตให้มีความสุข
ใช่
นะครับติดตามพี่บอลนะครับได้ที่ไหนบ้างเอ่ยนะครับท้ายคลิปแล้วนะครับ
จริงๆเหรอติดตามผมเหรอก็ไม่มีพื้นที่ให้ติดตาม เพราะช่วงหลังก็ ไม่ได้เอาตัวเองไปอยู่ในโลกออนไลน์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็ต้องบอกว่าหลายคนถ้าจะรู้จักผมเนี่ยก็เห็นว่าเอ้พี่บอลแม่งหายไปจาก
อืม
Facebook เลยอะไรเงี้ย จริงๆไม่ใช่ว่าเราหนีหนี้นะแต่เพียงว่าเรา
อ๋อ
เราออกไปเพื่อทำภารกิจในการเป็นคำพูดนะครับผมเพราะว่าอย่างบางครั้งเนี่ย
ผมเข้าใจเลยพี่เราเขาเรียกกลับไปเขาเรียกเหมือนกับตกผลึกก่อน
ใช่
ตกผลึกแล้วเราแบบเหมือนเป็นเหมือนแบบ ถ้าเป็นดราก้อนบอลนะเป็นหงอคงอ่ะไปเข้าห้องกาลเวลาก่อนแล้วออกมาอีกทีนี้คือแบบหายตัวไปอีกที่หนึ่งได้
อย่างถ้าเป็นที่มินอาจจะเคยเห็นเมื่อประมาณสัก2ปีก่อนโควิดว่าผมจะโพสต์ความสำเร็จโพสต์เรื่องเงินวางเงินนะครับไลฟ์เรื่องเงินเอาเงินมากองเป็นล้านอะไรเงี้ยก็เคยทำมาแล้ว แต่วันเนี้ย หรือว่าเวลาไปโอนบ้านโอนคอนโดอะไรเงี้ยแล้วก็โพสต์ความสำเร็จคือผมจะไม่ได้ดราม่าหรือไม่ได้ด่าใครผมจะโพสต์สิ่งที่ผมมีความสุขที่ผมทำได้แต่ปัจจุบันอย่างเงี้ยผมไปโอนคอนโดผมโอนบ้านได้เนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะโพสต์ใน
ครับ
Facebook ได้นะเพราะว่าไอ้กำไรที่ได้มาเนี่ยผมก็ต้อง คืนเงินนักลงทุนบางท่านตามระยะเวลาที่คุยไว้แล้วก็ต้องเก็บส่วนหนึ่งไว้กินใช้ส่วนหนึ่งคือม้วน
ครับ
เพื่อไปเกิดรายได้เพื่อมาคืนนักลงทุนบางทีนักลงทุนบางท่านไม่เข้าใจบอกว่าเอ้ยมึงโอนแล้วนี่มีตังค์แล้วนี่เอ้ยพี่บอลผมขอวันนี้เท่านี้นะผมต้องใช้เงิน มันเกิดขึ้นมาแล้วเพราะงั้นตอนนี้กูเป็นหนี้
อ่า
กูก็ต้องกลับไปอยู่ในพื้นที่สงบเสงี่ยมเจียมตัวทำงานเก็บเงินใช้หนี้
อ่า
นะ
เข้าใจครับ
แล้วจริงๆบางท่านเขาอาจจะคิดว่าการที่เราโอนได้เนี่ยเรามีกำไรมหาศาลซึ่งพี่มินจะรู้ว่า คอนโดบางห้องบ้านบางหลังมันอาจจะเหลือกำไร 20,000 แล้วติดลบหลายแสนนี่หรอ
เป็นไปได้แต่เราต้องเลเวลเลทเอาถูกไหมฮะ
ได้มันคือค่าเฉลี่ยมันคือค่าเฉลี่ยแล้วก็อย่างพี่มินก็รู้ว่าช่วงไตรมาสที่3ของปีที่ผ่านปีเนี้ยโอ้แม่งอสังหาแม่งโคตรจะฝืดเลยนะครับผม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นเองเนี่ยเราเองก็บอกว่าผมเองก็ อยู่ในพื้นที่ทำงานแล้วทุกวันนี้ก็หายไปจากพื้นที่ออนไลน์ค่อนข้างเยอะก็ไม่ได้อะไรนะครับผมก็แค่ว่าผมไปทำหน้าที่ของผมคือผมยืนรับผิดชอบในการที่หาเงินมาคืนนักลงทุนทุกท่านแล้วก็
อืม
เราไปโฟกัสกับเรื่องของการ generate รายได้แล้วก็สิ่งที่ผมละเลยก็คือภรรยาและลูกผมต้องกลับมาให้เวลาเขานะครับผมคุณพ่อคุณแม่ที่
โอ้เยี่ยมเลยฮะก็ฟังดีๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็เป็นช่วงท้ายๆรายการนะครับก็ต้องขอบคุณพี่บอลนะครับ คุณอย่าลืมนะครับคุณมีเงินนะครับคุณเลยนะคุณมีสุขภาพที่ดีใช่ไหมคุณเอาสุขภาพที่ดีไปหาเงินได้ ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณมีเงินแล้วคุณสุขภาพไม่ดีเนี่ยคุณเอาเงินไปซื้อสุขภาพที่ดีไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีสุขภาพที่ดีแล้วคุณมีเงินด้วยเนี่ย ก็อย่าลืมเอาเวลานะครับไปดูแลสุขภาพและครอบครัวของคุณแล้วใช้ชีวิตให้มีความสุข นะครับอันนั้นผมคิดว่าอันนั้นคืออริยทรัพย์ของจริงของมนุษย์โลกเลยนะครับ ก็เพิ่งเจอเคสวันนี้ด้วยเหมือนกันนะเขาเรียกว่าคุณยายนะครับเขาไปโอนแล้วมี โอนที่ดินแปลงหนึ่ง แล้วมี หลายคนนะครับที่อยู่หลังโฉนดแต่ว่า คุณยายก็รอโอนใช่ไหมต้องได้ตังค์แล้วใช่ไหมแต่คุณยายเป็นโควิดตายไปก่อน เท่ากับได้เงินมาไม่มีคุณค่าอะไรเลยนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าเงินไม่สำคัญนะมันอยู่ที่ว่าคุณอยู่ในช่วงจังหวะไหนในชีวิตนะครับแล้วก็นี่คือพี่บอลนะครับ นักลงทุนอสังหานะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นประโยชน์ยังไงเนี่ยก็ถ้ามีคำถามนะครับสามารถที่จะถามไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่บอลนะครับที่ให้เกียรติมาในรายการของผมนะฮะแล้วก็ นะครับสำหรับใครนะครับที่ติดตามนะครับ เราก็จะเจอกันทุกวันพุธนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง Subscribe นะครับ ส่งพลังงานดีๆให้ กันด้วยนะครับแล้วก็ติดตามความรู้ใหม่ๆนะครับได้ที่เพจสมองอสังหานะครับหรือ YouTube ช่องสมองอสังหานะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาตอนยาวๆเนี่ยของใน Facebook เนี่ยไปตัดนะครับอยู่ใน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับทั้งพี่บอลด้วยนะครับแล้วก็ทั้งท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับที่ติดตามกันนะครับขอบคุณนะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยคือคนเดียวที่มีคุณค่ามากที่สุดในโลกนะฮะวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับพี่บอลอีกครั้งนะฮะ
ขอบคุณครับพี่มินครับขอบคุณทุกคนครับผมครับ
เดี๋ยวจากกันไปด้วยคลื่นความถี่ที่เป็นคลื่นความถี่ สำนึกรู้คุณแล้วกันนะครับจากหนังสือ The Magic นะครับผมบอกเลยว่ามันดีมากๆนะครับมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณเพิ่มพูนขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะจากกันด้วยเพลงนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่บอลด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่มินครับขอบคุณทุกคนครับ
ลำลากันไปก่อน
ขอบคุณเพจสมองอสังหาครับผมครับ